ครับ สวัสดีนะครับ อีกเช่นเคย อยู่กับชูลูกอีสานรถซิ่ง ไองานก็ ไปเร็วครับไปเร็ว โอ้ สกิดตูดหน่อยพ่อนี่ <laughs> นี่ผมว่าเจาะให้รถดำวิ่งข้างล่างเลยนะครับ สบายสบาย หิวหิวครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่ เร็วอยู่นะครับ งานแป๊บเดียวเอง ตักดินออก อ๋อยอยอยอ เมื่อเช้ามา น้ำมันขังตรงนี้นะครับ มันก็เลยลื่นนิดหนึ่ง แก้ไขเสร็จเรียบร้อย วิ่งได้แล้วครับ น้ำซึมมาใสกิ้งเลย ฝั่งโน้นเขาก็เริ่ม slope แล้วครับ อาจารย์ตี กับอะไรเนาะ ดูสารครับ โอ้ย รถไม่แรงมาฝั่งนี้ไม่ได้นะ <laughs> ฝั่งนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับ ทุกเที่ยว มีหลอยไปบ้างครับเป็นบางคัน <laughs> เอา มา ใครขับเนาะวันนี้คันนี้ เปลี่ยนคนขับทุกวันนะ วันนี้น้องนนท์กลับมาแล้วนะครับลุยงานต่อ เมื่อวานไป สายบุญ เริ่มจะไม่ค่อยเจอหินแล้วนะ มันจะหมดแล้วแหละ ตรงนี้ เจอหินมาตลอดแล้ว <laughs> ทั้งหินทั้งดินเปียก ต้องเก็บงานไล่เก็บงานตูดก้นไปครับ ตัดจบไปเลย ไม่ต้องหลายรอบ โอ้ย เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย เดี๋ยวมันลื่น ไอเรื่องไปไหวไปไหวนะครับ แต่เหยียบหน่อย แต่มันลื่น ฝั่งโน้นแมคโครกี่คันนะ1 2 3 4 5 6 6 6แล้วก็7 8 9อุ้ยอะ9 คันเลยนี่ ฝั่งนี้ก็1 2 3 4 5 5 คันนะครับ โอ้ย5 4 5ครับ5 คัน 5 คัน 6 คัน บะ เกือบ20 ตัวครับแมคโครอยู่นี่ โอ้โห ผมเบื่อไอ้หินเล็กๆนี่เลยครับ ที่เราตักดินแล้วมันไม่รู้วางดินไปอ่ะ มันไหลครับไหลโดนขอบรถ แต่ไม่เป็นไรนะครับมันเล็ก ถ้าตัวใหญ่เราต้อง คอยระวังนะฮะระวังให้เขาด้วย อันตราย มีบุบได้นะครับ โอ้ ตักไม่ได้เลย คิดว่าหินหมดแล้วเจอหินอีก โอ้ย เอ๊ฝรั่งหายไป2 วันแล้วนะ ไม่เห็นฝรั่งเลย น่าจะไม่สบายนะครับเห็นมาคอมเมนต์อยู่ อ้อย มานนท์ต่อนนท์ครับ นี่ก็นนท์กัน นี่นนท์ นนท์รุ่นพี่ครับ นนท์รุ่นน้อง โอ้ย โอ้ ตรงที่ผมตักก็มีแต่หินแหละครับ ตอนแรกคิดว่าหมดแล้ว ครับ สำหรับทริปนี้บ๊ายบายครับ